ปี สองพันสิบสอง นะครับ macOS Catalina นะครับไม่ว่าจะเป็น macOS รุ่นเก่านะครับ แต่ว่าฟังก์ชันในส่วนของการแคปหน้าจอการจับภาพหน้าจอการอัดวิดีโอหน้าจอต่างๆ ก็มีให้ใช้แล้วก็ยังคงใช้งานได้ดีไม่แตกต่างจาก macOS รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับใครที่มองหา iMac รุ่นเก่าปี สองพันสิบสอง แนะนำให้ติดตั้งตัวเวอร์ชันล่าสุดของ macOS ที่รองรับได้คือ macOS Catalina นะครับ โดยแอปแคปหน้าจอนะครับก็อยู่ในตัว Launcher นะครับหรือว่าในส่วนของแอป แล้วก็ไปที่ในส่วนของ Other หรือว่าอื่นๆนะครับนะครับ ที่เป็นรวมแอประบบนะครับ ก็สามารถลากไปที่ Dock หรือว่ากดเข้าเมนูแคปหน้าจอจากส่วนนี้ก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เป็นการเลือกนะครับว่าเราจะแคปเฉพาะบางส่วน หรือว่าอัดวิดีโอเฉพาะบางส่วนหรือว่าทั้งหน้าต่างทั้งหน้าจอนะครับ ก็เลือกได้นะครับนะครับ แล้วก็กดจับภาพนะครับ หรือว่าบันทึกก็แล้วแต่รูปแบบการใช้นะครับนะครับ ก็จะอยู่ที่มุมล่างขวา สามารถแตะเพื่อที่จะทำการแก้ไขปรับแต่งค่าต่างๆ หรือว่าแชร์ได้นะครับ ก็มีเมนูให้ใช้งาน หลากหลายนะครับ ก็สามารถปรับแต่งตามที่เราต้องการหมุนต่างๆ เพิ่มข้อความเพิ่มเทคจะแชร์หรือว่าจะแปลงกลับย้อนกลับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หากต้องการบันทึกก็เสร็จสิ้นนะครับ ก็จะบันทึกไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ซึ่งก็สามารถนำไปใช้งานต่อได้นะครับ แล้วก็สะดวกนะครับสำหรับใครใช้ macOS สองพันสิบสอง ยังใช้ได้ดีอยู่นะ